เอาอีอน้อยหนาวมาเลย แต่ก่อนหน้านั้นมึงบอกว่าอะไรก็เอาไปหมดแล้วใช่ไหม ประเภทคิดขึ้นมาเข้าใจเข้าใจหรือเปล่าเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์รุ่นเก่า แล้วก็โน้ตบุ๊กอ่ะมึงหนีไปบักมานิจเจริญแพงมึงหนีไป มึงหนีไป พวกกูเรียนอยู่ช่างกลอุดรธานีเนี่ย พวกกูไปแจ้งความไว้แล้วน่ะมึงอย่าถาม มึงอย่ามาถามพวกกูเข้าใจหรือเปล่าถอยไป ถอยไป เอามาออกมากิติกา เอามาออกมา แล้วไล่ออกมา บักไหนมีปัญหา บักไหน บักไหน
กูได้ชีวิตสู่ในเกมขับรถมา แม่นวะ เอาล่ามมาแปลภาษาด้วย เป็นทุกภาษาเลขสี่เลขแปดเลขสาม มึงมาถามมาแม่มึงเหรอ คุย มึงถามมาแม่มึงมีมั้ยล่ะ ฮะ